ในดวงแล้วเนี่ยมันจะบอกไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยส้มเช้งจะมาอยู่ในวงการที่แบบเป็นดาวเจิดจรัส ให้เราเห็น
ชัดเจนเลย แม่หมอแหม่มราหูกุมราศีเกิด ผู้ที่จะโด่งดังได้ในการเป็นดารานักแสดงหรือจะเป็นดราม่าหรือจะเป็นเขาเรียกอะไรนะคนที่อยู่ในเงาอ่ะสะกดจิตตราตรึงให้คนนั้นคิดถึงคนึงหามีความเจริญหูเจริญตาอยากเห็นหน้าตลอดเวลาที่เธอมาแสดงอะไรเนี่ยนะมันต้องมีมูลมุมในดวงชะตานี้เขามีราหูคนที่มีราหูเด่นนะจะต้องมีกำลังนี่ราหูกุมจุดเกิดเลยดาวแห่งเจ้ามายาเนี่ยกุมจุดเกิดเนี่ยสองมีดาวศุกร์เด่นนี่ดาวศุกร์กุมกับอาทิตย์กุมกับดาวพฤหัสบดีกุมดาวเกตโอ้โหมีพลังมาก
อืม อืม อืม
มีพลังกุมเกื้อกูลและมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวพญานาคราชหนุนดวงชะตาอยู่ด้วยอยู่ข้างๆติดๆแอบแนบชิด จึงมีสิ่งต่างๆที่เกื้อกูลต่อคุณส้มเช้งมากจึงมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยอยู่คนเดียวเลยแต่บางทีถามหาคู่รักคนรักของฉันอยู่ที่ไหนทำไมมาเกิดทันฉันทำไมไม่มาเกิดแล้วให้บุญวาสนาสติปัญญาบารมีเท่ากันแกไปอยู่ไหนวะเนี่ยหรือบางทีมันมีแต่มันก็มันมีพันธะแล้ว
ใช่
มันก็จะไม่ลงเอยแต่มันก็จะมีความสุขในซอกเล็กๆที่ยากที่จะมีใครรู้มันเป็นความลับของตัวเอง
ใช่
ช่วยตอบบ้างฮะพี่ส้มเช้งฮะ
ใช่เลยตรงเลยอ่ะ
ไม่กำลังจะดูว่าในช่วงไหนเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เออ
กำลังชีวิตของส้มเช้งก็เหมือนเจออาชีพที่แบบมั่นคงแล้วมาเจออาชีพที่อยู่ในวงการบันเทิงได้ยังไง
จริงๆตอนที่ขายเพชรคิดว่าเราก็โอเคแล้วเราไปสายนี้แหละสายแม่ค้านี่แหละแต่พอถึงเวลาถึงช่วงนั้นจริงๆมันก็เริ่ม อาจจะเป็นมารก็ได้
ไม่ใช่มารเดี๋ยวก่อนจะเล่าบอกเลยกรรมวินาศวินาศปุตตะ แปลว่ากรรมวินาศแปลว่าเมื่อเจองานที่ใช่เวลาหนึ่งประมาณ5ปี7ปีต้องเปลี่ยน5ปี7ปีต้องเปลี่ยนที่จะมีการผกผันเปลี่ยนแปลงถึงแม้อยู่ในวงการบันเทิงเพราะ5ปี7ปีต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนรายการก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบไม่เปลี่ยนมันอยู่ไม่ได้มันถึงจุดตายจุดตัน
อืมอืม
ดวงชะตาเป็นงี้เลยเขาเรียกกรรมวินาศวินาศปุตตะมันต้องเปลี่ยนต้องมีรูปแบบนี่
โอ้ แปลกใช่ใช่ค่ะตอนนั้นขายเพชรก็รู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มดีแล้วแต่ว่าพอแม่ค้าคนก่อนที่เขาขายมาก่อนก็อิจฉามันก็เริ่มมีปัญหาแต่ถามว่าเรายังขายได้เริ่มขายได้แต่ว่าไม่โชติช่วงดีเหมือนเมื่อก่อน
แล้วพี่เท่งอยู่วงการหรือยังคะ
ตอนนั้นพี่เท่งไปอยู่กับคุณปัญญาแล้ว
อ๋อ
มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่เรารู้สึกว่าเราจะเริ่มนิ่งอีกแล้วพอเราเริ่มนิ่งปุ๊บเนี่ยพี่เท่งเขาบอกว่าเนี่ยจะเอารายการลิเกเนี่ยไปโชว์ในรายการหนึ่งในนั้นก็คือมีเราด้วยเราก็ไปโชว์กันเนี่ยเล่นลิเกประมาณสัก10 คน ขณะที่เล่นเล่นจบปุ๊บ ผู้กำกับบอกว่า พรุ่งนี้น้องนี่ว่างไหมชี้มาที่เรา เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัดรายการนะ ให้มาเล่นละครในช่วงสามช่านี่แหละ
อืม
ก็คือหลังจากวันนั้น ชีวิตก็เริ่มพลิกผันอีก
เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือเขาให้มาในรายการบ่อยจนกระทั่งแบบว่า
เป็นตัวประจำ
ใช่ค่ะเป็นตัวประจำเลย
เซ็นสัญญาเลย
1 ถึง 6 เดือนเนี่ย เล่นตลอดเลยจนกระทั่งพอครบ6 เดือนปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเอาไอ้น้องส้มเนี่ยมาเซ็นสัญญาคือไปเล่นที่นั่น6 เดือนเต็มๆไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ว่าเป็นน้องพี่เท่ง
ไม่มีใครรู้พี่เท่งก็ไม่ได้บอกว่าเป็นน้อง
จนเซ็นสัญญา
จนเซ็นสัญญา
ถึงได้รู้ว่าอ๋อ
ถึงได้รู้ว่าเป็นน้องสาวแล้วนั่นก็คือชีวิตก็พลิกมาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
แต่ทีนี้ในรูปแบบของตลกตลกสวยมันมายังไง
ตลกสวยก็มาจากคุณปัญญานั่นแหละเพราะว่าตลกสมัยก่อนก็คือจะต้องแต่งหน้าแล้วก็เล่นกันแบบแรงๆนะคะตลกแบบผู้หญิงไม่มีผู้หญิงสวย
อืม เออมันก็ต้องแต่งแบบไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ส้มสวยหุ่นดีเป็นนางแบบอะไรอย่างเงี้ย
แต่งไม่สวยอะไรเงี้ย ใช่ค่ะด้วยความที่เขาอาจจะเห็นแบบรูปลักษณ์เรารูปร่างหน้าตาเรามันน่า
อืมอืม ก็เลยให้เป็นสวยไปเลย
เป็นสวยไปอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราไปเพราะว่าอย่างเราจะไปแต่งขี้เหร่เราก็แต่งไม่ขึ้น
อืม อืมอืม อืม
นั่นไง นางรักสวยรักงามเนาะ
มันลบไม่ได้มันลบความสวยของเราไม่ได้
วันนี้30มีนาคมแล้วฮะราศีไหนในปีนี้จะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนทำให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นดีขึ้น
อืม
สบายขึ้น
เวลาเราจะระลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นสิ่งสูงเนี่ย นอกจากชาติศาสตร์กษัตริย์แล้วเนี่ยเราต้องมีบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณเทวดาผู้คุ้มครองรักษาเจ้าที่เจ้าทางเราต้องนึกถึงเขาเหล่านั้นแล้วเขาก็จะดูแลเราเพราะฉะนั้นถ้าจะดูตามดวง
ฮะ
ว่าโอกาสที่สุดในการที่จะได้รับการเกื้อกูลหรืออุดหนุน ค้ำจุนส่งเสริมเนี่ย บุคคลผู้นั้นนะต้องมีความกตัญญูเป็นฐานรากของชีวิตก่อนนะถ้าพ่อแม่ไม่เคยเลี้ยงไม่เคยดูดำดูดีนะอย่าถามคำถามนี้นะ สิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยนะยากมากนะเพราะฉะนั้นเอาละครับราศีที่ได้กตัญญูแล้วเป็นคนดีแล้วและตอนนี้ปรารถนาหรือรอคนสักคนหนึ่งมาช่วยเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูให้มีกำลังนำพานับตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยชัดเจนราศีกันราศีมีนจะมีคนอุปถัมภ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์เทวดาคุ้มครองช่วยเหลือฟันธงครับ
อืมอืม ถ้างั้นดูหลังจากนี้ ดวงของส้มเช้งจะเป็นยังไงต่อไป
ความที่ว่าอยู่ราศีเมษแต่มีราหูกุมจุดเกิดเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเร่งชะตาคนเกิดราศีเมษมันไปเจอราหูไงมันเลยเข้าเกณฑ์เลยว่า พิควนะโชคใหญ่ในชนสาพระราหูจรหรือพระเสาจรต้องพระราหูจะเกิดโชคใหญ่ในชนสาสถาผลพฤหัสเจอที่มาร่วมกันอยู่แล้วในพื้นชะตาเดิมมันเกาะกันอยู่แล้วเมื่อเสาจรหรือราหูจรเจอกันเนี่ยมันจะเกิดโชคและราหูนั่นกุมอยู่กับจุดเกิดเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร จึงเป็นโอกาสในประมาณสัก 3-5 ปีที่ผ่านมาที่เกิดเรื่องดีๆกับคุณส้มเช้งมากแต่ในเวลาประมาณสัก2 ปีมานี้2 ปีมานี้ ดาวเรือนการงานอยู่ในจุดมรณะแปลว่าอะไรถึงจุดจะเปลี่ยนอีกแล้ว มันมีสภาวะอึดอัดเบื่อเซ็งถึงจุดที่มันไปต่อไม่ได้ถึงจุดจะต้องเปลี่ยนต้องปรับ เนี่ยมันจะรอการเปลี่ยนปรับและจะเปลี่ยนปรับครั้งใหญ่ปลายปีนี้ปลายปี260นี้เพราะดาวเสาร์จะยกเข้าสู่ภพสุภะมันจะกลับไปสู่จุดดีขึ้นอีกแล้ว
60นะ อืม
แปลกมันเหมือนกับตรงเนี้ยคือที่เรามาเจอเราเนี่ยเป็นช่วงแผ่วนะเดี๋ยวมันก็จะปรับใหญ่ประมาณสักเดือนกันยายนมันจะเป็นการลองปรับเขาเรียกลองปรับก็คือกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาปุ๊บปุ๊บโดดเลยคราวนี้พุ่งเลย
อืม
นี่คือ
อืม
เดือนเกิดเลย ก็จะพลิกก็คือช่วงเดือนเกิด 15 กันยา
ใช่
ไม่ราหู
อืม
เป็นต้นไป
ออกได้ไงราศีสิงห์เนี่ย
อ๋อใช่เพราะว่า
อืมอืม
อย่างที่หมอลักษณ์บอกเลยคือในความรู้สึกส้มน่ะเมื่อ ประมาณสัก หลังจากกันยามาสักพักหนึ่ง ตุลาพฤศจิกาด้วยความรู้สึกว่ามันเริ่มนิ่งๆแต่ด้วยความที่นิ่งๆปุ๊บเนี่ย ก็มันเหมือนมีอะไรพลิกมาอีกพอเราไปทำหน้ามา มันเหมือนมันมีงานอีกงานมาให้เรารับผิดชอบแล้วมันเริ่มมาอีกแล้ว เนี่ยเรารู้เลยว่ามันน่าจะดีหรือไม่ดี
ถ้างั้นเรามาดูกันว่าอันนี้งานในวงการบันเทิงหรือเป็นธุรกิจที่กำลังอยากทำ
ค่ะ ใช่
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันว่าทำอะไรแล้วดีใช่ไหม
ค่ะ
ดวงชะตานี้เนี่ยกรรมะเป็นวินาศให้หมอดูทั่วประเทศดูเขาก็ต้องบอกว่า อย่าทำธุรกิจส่วนตัว อย่าเอาเงินที่หาจากหยาดเหงื่อเนี่ยไปทุ่มกับธุรกิจแต่ถ้ามีหวากหมากหรือมีแผนรองรับเอาไว้เช่นว่า ลูกเป็นเจ้าของบริษัทนะ เดี๋ยวแม่เป็นตัวพรีเซนเตอร์การตลาดนู่นนี่นั่นให้ลูก นะอย่างเงี้ยไปได้แต่ถ้าเกิดตัวเองจะทุ่มว่าของส้มเช้ง 100% ลุย 100% ไอ้กรรมะเป็นวินาศมันตีความอย่างนี้นะ แม้กระทั่งตัวเราไปทำอะไรในสิ่งที่ดี ที่ไปทำวันหนึ่งยังมีคนอิจฉาริษยาทำลายได้เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้มันไม่มีดวงที่จะไปทำโดยตรงมันถ้าจะทำเพราะใจรักเพราะอยากจะทำเรื่องแบบนี้ต้องวางแผนสืบต่อทายาทไปทางลูกเพราะลูกดีลูกจะเกื้อกูลสืบทอดได้
ส้มกำลังคิดอยากทำอะไร
อยากทำร้านอาหารให้น้องสาว
อืม
อยากทำร้านอาหารน้องสาวแปลว่าลงทุนให้เขาประชาสัมพันธ์ให้เขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีสิทธิ์จะเป็นไปได้แต่ต้องไปดูดวงเขา
ว่าควรทำไหม
ว่าเขาควรทำไหมเพราะว่าหัวใจในหนึ่งดูดวงสองดูเขาจริงๆว่าเขาเนี่ยมีใจรักกับร้านอาหารหรือไม่เพราะอาหารคือชีวิต
ต้องดูว่าดวงของที่น้องจะทำโอเคไหมถ้างั้นถ้าดวงส้มไม่แนะนำให้เป็นเจ้าของธุรกิจธุรการอะไร
เป็นไง
ใช่ครับ
ลงทุนได้ให้คนอื่นแต่ถ้าเป็นตัวเองไม่ได้
ไม่ควรไม่แนะนำครับ
แม้แต่เรื่องศัลยกรรมเหรอคะเพราะว่าตั้งแต่ส้มทำศัลยกรรมนะมีแต่คนมาถามทำที่ไหนทำเท่าไรพาไปหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้มีไหม
ทำได้นะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคน ที่สามารถบอกเชื้อเชิญเชิญชวน การทำธุรกรรมที่ไม่ได้มี product แต่เป็นการทำธุรกรรมที่เป็นตัวกลางหมายถึงว่า นำสิ่งนี้ไปให้เขาในเรื่องของการนำไปจัดไปผู้จัดผู้หา
เอาเริ่มต้นทำไมถึง
เออ
อยากทำศัลยกรรมตัวเอง
อยาก modify ตอนอายุเยอะแล้วด้วยนะพี่ส้มบางคนก็บอกอายุเยอะแล้วไปทำ
ตอน 48
48ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วมั้งมันสุดแล้วว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วว่า
มันเป็นจังหวะที่เหมาะนะเวลาเรายังคิดเลยถ้าเราทำนะต้อง 50-60 แล้วเรามาทำ
เราทีเดียวเลย modify ชุดใหญ่ไปเลย
ลงมีดอะไรเงี้ยค่อยชั่ว
ถ้า ตอนพอเราทำเรารู้ว่าศึกษาแล้วเนี่ยถ้า60เนี่ย มันจะย้อนเข้าไปเนี่ยได้แค่10 กว่าปีคืออยู่ที่50แต่ถ้าคุณทำในวัยนี้
อ๋อ
อ๋อ
มันย้อนได้ไปได้ถึง30 กว่า
คำนวณไว้แล้วแล้วเขาก็ไปรีเสิร์ชดูแล้ว
ใช่ ก็คือร่างกายของเราเนี่ยด้วยความที่แบบ เหี่ยวย่นดีกว่าพูดเหี่ยวย่นมันมีความยับความย่นเยอะพอเราตัดดึงไปเนี่ยความยับความย่นมันยังเหลือมากอยู่แต่ถ้าหากว่าในวัยสัก40
อืม
45ความยับความย่นมันยังน้อย
มันยังเก็บหมด
มันยังเก็บไปได้เกือบหมด
อ๋อเออว่ะ
อืม
ถ้าสัก 60แล้วไม่ทันแล้วทำเนี่ยมันไม่ว่าเราทำอะไรมันคือมันต้องมีการลงทุนเราว่าทำตรงนี้มันคือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งซึ่ง
อืม
ทุนของเราที่เราจะลงไปเนี่ยมันยืดอายุการทำงานของเราได้อีก
เออ
อันนี้คือสิ่งที่ส้มมอง
ที่มองแต่
ลงทุนไปเท่าไหร่ครั้งเนี้ย
1.3 ล้าน
1.3 ล้าน
1,300,000 บาทจ่ายงวดเดียวเลย
ใช่ จ่ายงวดเดียวแต่ด้วยความที่เนี่ยด้วยความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่เราไปคุยตอนแรกเราจะทำจมูกอย่างเดียวเราจะแก้จมูกหมอก็เฮ้ยคุณถ้าคุณจะทำนะคุณต้องทำให้นี่แก้จมูกดึงตากรีดตายก Endotine ฉีดไขมัน lifting นู่นนี่นั่นโอ้ยหมอตัดหัวเปลี่ยนดีกว่าไหมเยอะขนาดนี้ มันเยอะจังเลยหนูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
มาแค่หมูกมาแค่หมูกมาแค่หมูก
หมอมาแค่หมูกหมอบอกว่าแต่ถ้าคุณทำคุณจะหายไปเลยอายุคุณเป็น10 ปี
โอ
คุณจะเด็กลงเป็น10
้ย
ปีเห็นไหม
ทำแล้วมันดีขึ้นไหมชีวิต
ทำแล้ว1มีความมั่นใจ2มีความสุขใจ3คือคนรอบกายก็
ทัก
happy ชื่นชม
เจริญหูเจริญตา
เจริญหูเจริญตาไม่ดีอย่างเดียวตอนที่ทำมาใหม่ๆไม่มีใครเข้าให้อยากให้ส้มเนี่ยเข้าไปถ่ายรูปด้วย
ทำไมอ่ะ
เด้งอยู่คนเดียว
<laughs>
โดยเฉพาะเพื่อนที่รุ่นเดียวกันหรือเด็กกว่าเรา
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
พอหยุดก่อนหยุดตรงนั้นแหละถ่ายคนเดียว
อืมอืม เออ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 
ก็เลยอยากถามอาจารย์ตรงนี้ว่าเนี่ย เราสามารถ คือมันไม่ใช่เป็นแบรนด์มันสามารถคือให้คำแนะนำ
ขอโทษอยากให้ทำเป็นแบรนด์เลยนะคุณส้มเช้งทำเลยเพราะวัยวุฒิของคุณพอดีกับความน่าเชื่อถือแล้วคุณเองก็เป็นคนที่อยู่ในภาวะที่เสี่ยงอะไรไม่ได้อีกแล้ว
เออ เออ
ค่ะ
หมายความว่าคนในวัยนี้แล้วตัวเองทดลองแล้วดีแบบนี้โทษตัวเองไม่ต้องเสี่ยงคุณก็จะได้ไม่เสี่ยง
ค่ะ
ในการที่จะทำแบบนี้เหมือนกัน
เหมาะมากที่จะให้ส้มเช้งทำ
ใช่ เนี่ยในวัยเดียวกัน
นี่ไงถึงในฐานะที่พูดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือจะบอกว่าอาชีพนี้แหละเหมาะที่สุดเลย
ว้าว
จัดหาจัดจ้างดูแลจัดบุคคลไปดูแลในการรักษาในการที่จะศัลยกรรมอย่างถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นดูซิว่าดวงนี้มีอุบัติเหตุป่วยไข้เจ็บ
ค่ะ มีหมดเลย
นะฮะ
ป่วยมีไหมคะ
โอ้ตามดวงนี้นะ เป็นคนอายุยืนมาก
อืม
ป่วยยากนอกจากโรคประสาทคือจะเป็นโรคหนึ่งคือโรคประสาทหมายว่าปี๊ดขึ้นมาความดันปวดหัวไมเกรนคือมันจะเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับหัวศีรษะเนี่ยมันจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับหูปากคอจมูกมันอย่างเงี้ยไอ้จุดอื่นเนี่ยไม่น่ากลัวเลยนะ
ส้มเช้งตั้งใจวันนี้ถ้ามาเนี่ยจะถามเรื่องอะไร
เออให้พี่ส้มเช้งถามเองเหรอ
คือเรื่องธุรกิจโดยตรงเลยค่ะอยากจะถามเลยว่าเนี่ยธุรกิจถ้าจะทำตรงนี้เป็นไปได้ไหมอยากจะทำมากๆตอนนี้มันเหมือนเราทำแล้วล่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้เป็นแบรนด์หรือยังไม่ได้เป็นอะไรเลยเพียงแต่ว่า
นี่ไงบอกให้ทำเลย
เหมาะมากเหมาะมากมีคนทักด้วยนะว่าส้มจะรวยขึ้นหมอดูทักด้วยนะ
ทำเลยค่ะทำเลย ปีนี้
ดวงชะตานี้นะถ้าพ้นวันที่4สิงหา
อืม
ราหูย้ายจากดาวที่เป็นการเงินคืองี้นะประมาณ1ปีครึ่งนับตั้งแต่16มีนาปีที่แล้ว จนถึง4สิงหาปีนี้คุณส้มเช้งมีรายจ่ายกับหลายเรื่องหลากเรื่องไปเยอะอาจจะเรื่องของหลายเรื่องรอบตัวน่ะมันเป็นรายจ่ายแต่พ้น4สิงหาปีนี้นะเงินทองไหลมาเทมาเริ่มดีขึ้นมากเลยนะ แล้วถ้าเกิดทำธุรกิจอย่างที่ว่านะตั้งแต่สตาร์ทกันยายนเป็นต้นไปนะดีไปถึงต้นกลางปี61เลยนะจะเงินทองไหลมาเทมาเยอะมาก
โอ
ฮะ หมายถึงว่า
้
ฟันธง
คนที่เกิดราศีสิงห์ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
ราหูออกราศีไหนในปีนี้ฮะอยู่ดีๆนางก็พลิกชีวิตได้เนาะราศีไหนจะมีโอกาสรับทรัพย์เป็นกอบเป็นกำต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะถึงนี้ฮะ
หลักของความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันมาจากหลักอิทธิบาทสี่คือต้องมีฉันทะคือความพึงพอใจหรือมีเป้าหมายนะวิริยะขยันทุ่มเทขยันต้องมากกว่าเขาจิตตะฝักใฝ่จิตใจหาข้อมูล ที่จะมาวิเคราะห์สังเคราะห์นะวิมังสาทบทวนอะไรที่ผิดพลาดปรับปรุงใหม่นี่คือความมาสี่ประการนี้เพราะฉะนั้นไอ้สี่ประการนี้เมื่อมีแล้วเมื่อมีเป็นกำลังตนแล้วมันจะเกื้อกูลหนุนนำหนุนเนื่องแล้วบุคคลที่จะมีทรัพย์ได้จะต้องประกอบด้วยทานบุญที่เกื้อกูลให้เกิดทรัพย์คือทานเท่านั้น หรือทางนาคหรือทางพญานาคเรียกนาควัตรบุคคลผู้ตั้งโรงทานสี่ทิศเลี้ยงคนลำบากขัดสนมีดียากจนกินได้หมดนี่คือทานที่เราให้ด้วยบริสุทธิ์ไม่ว่าจะทำทานกับคนทำทานสังฆทานกับพระทานอันนี้จะเป็นอานิสงส์ทำให้เกิดทรัพย์สถานเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเคยทำอย่างนี้แล้วไซ ครบถ้วนบริบูรณ์ตามที่ผมบอกปีนี้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปราศีเมษราศีกันราศีตุลราศีกรกฎสี่ราศีเมษ
ตุล
กรกฎกันตุลสี่ราศีนี้มีโอกาสร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาฟันธง
มอบหนังสือกันก่อนไหมฮะ
โอ้ดี
<laughs>
หนังสือ12ราศีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่
ไว้เช็คดวงทั้งปีเลย
สมบัติพญานาคราช
ะ นี่เลย
นี่
ขอพญานาคราชให้สมบัติ
ค่ะ
ฮะ
สาธุได้เหรียญด้วย
มีเหรียญด้วยบอกสิ ก่อนไปฝากข้อคิดของส้มเช้งไว้หน่อย
ข้อคิดนะคะความรู้สึกของส้มส้มว่าทุกวันนี้ที่ส้มมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คือการกตัญญูรู้คุณค่ะถ้าคุณไม่รู้จักคำว่ากตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาต่อพระในบ้านทั้งชีวิตคุณจะไม่รู้จักคำว่าประสบความสำเร็จ
สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนึ่งข้อที่เขามีก็คือความกตัญญูไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาดูตลอดระยะเวลาของแขกเรานะคะในทุกช่วงทำงานทำทุกอย่างตั้งแต่งานที่ถือว่าเหนื่อยหนักที่สุดจนถึงงานที่เขาสามารถไม่ว่าอะไรที่สามารถทำให้ครอบครัวมีความสุขได้เขาทำไม่รอช้า
ท่านผู้ชมฮะถ้าสมมติจะพูดถึงปีนี้ก็บอกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่วัยไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่จะต้องมีคำว่า change หรือมีคำว่าเปลี่ยนแปลง วันนี้เราเปลี่ยนแปลงให้ทันกับยุคทันกับสมัยหรือยังบางทีเราเห็นส้มเช้งช้าๆเราเห็นกันมานานเหลือเกิน วันนี้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่ส้มเช้งที่เหมาะกับยุคนี้พศนี้เวลานี้ timing นี้ ตัวเราเองเหรอฮะพร้อมที่จะเปลี่ยนเพื่อให้ตรงกับพศนี้ timing นี้เวลานี้กันหรือยังฮะ
ตลอดเวลาที่มาทำรายการนี้เป็นรายการที่มันไม่มีสคริปต์สำหรับผมนะครับก็ดูจากวิชาที่เป็นของครูบาอาจารย์ ผมจะรับกระแสหนึ่งเสมอในการเป็นอาชีพก็คือกระแสสุขกระแสทุกข์กระแสโศกกระแสซ่อน คุณส้มเช้งไม่มีกระแสทุกข์ของการโศกที่ซ่อนแต่มีกระแสของความตื่นตัวของวัยเด็กแรกรุ่นที่จะเติบโตในสิ่งที่เธอฝันและถักทอฝันได้ตลอดเวลาอันนี้น่าจะซึมซับ ผ่านไปยังจอทีวีของท่านว่านี่คือพลังที่มันเกิดขึ้นในตัวตนในกายตนที่ยังมีหวังความหวังเป็นกำลังในการเปลี่ยนแปลงคุณทำไมไม่เป็นคนดีคนหนึ่งที่คิดจะเริ่มในการทำอะไรและนำตัวเองไปสู่ความสำเร็จทั้งที่ปรารถนาตั้งแต่บัดนี้ครับ
และวันนี้ขอบคุณดาวของเราค่ะส้มเช้งชาชาชาค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ส้มเช้งขอบคุณนะคะ วันนี้หลายหลายคนคงจะได้มีโอกาสดูดวงทั้งราศีสิงห์แล้วก็ราศีเมษไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ